น้องบอลนะเด้อจ้า เอฟ ซี นะน้องบอลกำลังกินขนมอยู่พี่น้อง
โอ้ยบ่ได้ครับ
แซ่บบ่ลูก แซ่บบ่ไปบอกเขาโรงเรียนลูกเขาบอกโรงเรียนแม่จะเอาเขาเขา
เอามัน เว้าช้อนมันฟัง
ไป
ไป ง่ายไปบอกไปอยู่นำแม่ลูก
นี่แต่ว่า บ่ให้เอาไปบ่ให้เอาไปบ่เอาไปก็เอามันเขาเฮียนเนาะ
ฮะ ไปบอกไปอยู่นำแม่แม่ถามนี่
แม่นบ่โอนอุ้มมันเลยเนาะ
ฮะ
ง่ายก่อน
ก็ได้
ฮะ
ง่ายก่อน
ง่ายก่อนใช่ค่ะหันหน้ามาหาป้าลุงไว้ไว้ สบายดีป้าลุงไว้ลูกไว้
จะไปปยุง
เพิ่นว่าเพิ่นน่ะใหญ่ก่อนเด้อพี่น้องเด้อเพิ่นสิเข้าโรงเรียน อืมซะก่อน แม่จะเอาเข้าโรงเรียนคิดฮอดแม่บ่ลูกหึ
โน่
คิดฮอดคิดฮอดแฮงบ่ลูกหอมแก้มแม่ไว้ แพงแม่แล้วแพง แพงดีๆลูก เอาไว้ อยากได้โทรศัพท์พี่น้องเอ้ยมาอยู่นำแม่ก็อยากได้อีแม่สิซื้อให้ เห็นบ่มันอยู่ในอีแม่อีแม่สิซื้อให้โลดโทรศัพท์มา น้องแม่แกะให้อีพี่น้องมาจะขู่ทุกคนกุ้ง สบายดี
สวัสดีพี่น้อง
ค่าถือเครื่องนะพี่น้องเริ่มมาฮอดแล้วพวกน้องบอลกับนางถ่ายมาหับเอาเครื่องน้ำเบาทำไว้ละไว้ เห็นบ่ บ่ลืมโอ้ยพวกหูขี่พี่น้องเอ้ย เห็นน้องหูขี่ตุยนุ้ยข่อย
ไปนั่งที่ชาติแม่อ้นแม่อ้นมาย่างนี้บอก
อืมใส่โทรให้แม่มาโทรนำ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 อยู่พี่น้อง
ย่านจะแม่กี่ตัวสิว่าได้ไรสัตว์ย่านจะแม่ตัว
อืมใครสิตัวมามาแท้เลย
ย่านแม่ตัวโอ้ยกว่ามันก็ตัวดอกหวยมันก็แพง
สบายดีไหมลูกไว้สบายดีป้าลุงเอาไว้
ฟัง สบายดีไหม
จะไปปยุง
โอ้ย สบายดีป้าลุง
พูดไปนั่งสาดคุณนั่งสาดดาวไว้เออว่าไอ้หิวว่ะ
มานั่งสาดไว้ลูกไว้
บ่อุ่นอยากฝากเงินเฮ็ดอยากเอาสมโนบ่
สบายดีพี่น้อง เอาเลยจะมาโนครัวให้
เราก็จะถามมันอยู่หั่น
บังเงาะ
เราก็จะถามไอ้ลี่ก่อน
นมขนม ป้าเบิ่งส่งดึงขึ้นหมูลูกมั้ง
ปินหน้าไปใส่ที่เลย
มาพี่มาพี่ ตายแล้ว
ส่งมันขาดมาแล้วโอนส่งตัวใดมันบ่ได้มีตัวดีมีตัวขาดเนี่ย
ดึงขึ้นมาลูก ขาดมาแหละ
อืมส่งมันค่ะขาดมันเนิดป้องน้อยๆแนวๆแล้ว
มาพี่มาลูกมามานั่งกับแม่พี่มา
มันบ่งามเลย
น้องอีแม่สิถามนี่ อีแม่สิถามนี่บุว่าน้ำอันพี่น้องว่าน้ำป้าลุงผู้ลูกโอ้เมื่อเขาจะกินขนมแม่สิแกะให้เนี่ยเอา
เออ ว่า เออ
เอากินตัวไหนกินนมบ่
ไม่ยาก
ก้อนนี่ก็กุ้มเหิงเติบ
อยากก็กินนมบ่สั่น
เสื่องไว้นั่น
มาฮอดแล้วพี่น้องเมื่อสิถามนี่พี่น้องป้าลุงเพิ่นถามว่าบังอ้ายสิเข้าโรงเรียนบ่ เจ้าสิเข้าบ่โรงเรียนน่ะลูก
ตอบเพิ่นแหละ
ฮะเข้าแล้วว่ะ เข้าบ่โหปินหน้าไปหาอันป้าลุงโหเห็นบ่
ตอบดีๆเด้อ นอดแม่นอดเนาะแม่เจ้าผ้าเจ้าออก
เออมาชุดนี้ละหอมแน่บัดนี้นะ
ฮะ
มาชุดนี้ละหอม แต่ละ
มันเข้าอ่างมันเข้าอ่างอาบน้ำ
บอก
อ่ะคงมันดิ้นน้ำมันทำก้อนมันดิ้นเปื้อนอ่อนมันไปดิ้นน้ำลูกบับเป้น่ะ
สุมักลิ้นเปื้อนร้ายในแข้งขานี่เริ่มดีขึ้นแล้วพี่น้อง
ลูกชายน่ะ
เริ่มดีขึ้นแล้วแข้งขานี่มาแต่ละเทื่อนั้นเป็นตุ่มเปื่อยเป็นบาดในแข้งในขานี่
แช่น้ำอันนี้ลงอ่างผู้ใดมันลงอันอันนั้นผู้ใดลงถังผู้ใดอาบน้ำมันลงไปลอยถัง
เบิ่งแม่สิถามสิเข้าบ่โรงเรียนทำเบิ่งหน้าลุง ป้าเพิ่นถามถามหาคือบ่เข้าเป็นหยังลูก ฮะเจ้าต้องเข้าโรงเรียนได้เจ้าต้องมีความรู้ได้ลูก
ทุก ทุกแล้วบ่เรียนหนังสือ
เออถูกได้ เจ้ามักถูกหรือเจ้ามักรวย เจ้าสิรวยหรือเจ้าสิถูกบ่ลูกหึ เจ้าต้องเข้าโรงเรียนมีความรู้
เขาเรียกเขาว่าท่า
ใหญ่มาให้เจ้าเข้าไปเฮ็ดเวียกเจ้าสิเป็นหยังเป็นทหารบ่ลูก
เออ
เป็นทหารแหละ สิเข้าได้อยู่เป็นทหารนี่ เป็นอันอื่นเลยญาติบ่มีเงิน
บักอันนี้ก็ให้ผากและไอ้น้องมันเล่าให้เอา เบอร์นำพ่อบ้านส่งไปให้เขา
เข้าบ่ลูกโรงเรียนนี่เดือนเก้าแม่สิเอา
ให้วันจันทร์
เจ้าของโรงเรียนเข้าบ่
วันจันทร์ก็สิผากเบอร์พ่อบ้านไปให้
เข้า อ้ายเข้าไปโรงเรียนอ้ายก็มีหมู่หลายคนลูกเอ้ย
ให้เขาเฮ็ดเวียกนำบักสอง
อือเจ้ามีหมู่หลายเจ้าสิลิ้นน้ำไผก็ได้
มาเอาก็สบายอยู่
หมู่หมู่เจ้าก็หลายคน
เอาบอกเอานี้เลยสบาย เอาไป
แต่ว่าสิเอามันไปเข้าคุกเข้าตารางคือบ่ได้เฮ็ดให้ได
เออจะไปแล้วบ่เอาอยู่ก็บ่ได้มันจะลำบากก็ได้
เขาบ่ขอเข้าห้องน้ำผู้หลังบ้าน
อันนี้แม่คุณ
เข้าทางย่างทางนี้
ขอยังไปเข่าโลดพูดเด้ทางพุ่น ย่างกับบดังยินได้คอยนะว่าคอย
ได้ไปทางนี้แหละย่างไปทางนี้แหละ
พูนย่างเข้าไปพูนสุด
นี่เจ้าแต่ว่าคันว่ามันอันนั้นก็ดีกันให้มันจึงสบายเขาจะเอาบัตรที่เขาโรงเรียน
อือมันก็สบายคือกัน
อืม มันยากมีมันมันยากมันคัดมันควงอยู่
เขาว่าเขาสีซอยเขาว่าเขาให้เอาเบอร์นำพ่อบ้าน แล้วส่งไปให้เขา แต่เขาโทรมาเถอะบางเทื่อกับคำลาสิลงมาพังเบิ่งก่อนเขาสิลมกันในใดเอ้ยเนาะ เพราะว่าเยอะมันบ่ช่วยก็บ่ได้นะ
อืม
อยู่ก็บ่เป็นชุกห้องกะกะปีปีคือผีบ้าใหญ่ก็แห้ง เฒ่าก็ตาย
อืม เฒ่าแล้ว
มันเฮ็ดคือเด็กน้อย ด่าป้อยพ่อแม่จะบ่ได้ฆ่าพ่อจะฆ่าแม่บ่ได้ฆ่าแม่จะฆ่าพ่อ
อืม
นี่น้อยก็ลูกมันเอาแบะทีนี้เนาะ
อืม
บางอ้ายแล้วมันจะเอาแนวทีนี้
อันนั้นแหละเฮาจะว่า
อืม
มันยากเฮามันเป็นน้ำเฮานี่แหละเฮาบ่มีเงินเดี๋ยวนี้นะ ลองเฮามีเงินนะแม่ เฮาสิเอาบัตรนี่ไปอยู่นำเฮา เข้าโรงเรียนก็ให้มันมีความรู้ได้เด็กน้อยมันโง่ได้ บ่ได้เข้าโรงเรียนแล้วมันโง่มันจ้า
จากอยู่ขนม
มันบ่ฉลาด
กูก็เข้าใจมึงอ่อนเนี่ยนั่นแหละในความมึงเว้าหั่นแหละคือแหละ
ทางจะพี่มันไหมคะ
พวกนี้แล้วมันบ่เข้าใจ
มันอยู่นำสิเจ้านี่มันมี อิหยังคล้ายๆมันมีอิหยังแล้ว
อืมเขากลัวเป็นห่วงบักอ้ายเว้าซื่อ
อิ่มแล้ว
อิ่มละเอาไว้จะเอาไว้
อีนี้แล้ว ถ้ามันไปอยู่นำมึงหันโอ้
กินบ่มังเงาะแม่เอามังเงาะมาดู
กูบ่ได้คิดห่วงนะจ๊ะ กูไปอีตาพายกระโทษมันเก่งกะโอ้
บอก
กูอยู่กูด่าว่าถามบักอ้ายนี่จะเอาอันถังหัว
บอก
อืม
อืม
ด่าทีมันจมเห็นอะไรแต่เบิ้งก็ได้ยังว่าบ่ดี โอ้ยจะเอาเหล็กขังหัวกูจะกูกูไปเผา ถามอ้าย อ้ายเชยแล้ว กูว่าโซ่อยากตายยังเป็นหมอเนาะ กูเลยมึงเอาลูกมึงไปแล้วโอ้ยถ้ามันติดมึงแล้ว
แซ่บบ่ แซ่บบ่ อืมแซ่บ
ชื่อกูสิหนีแต่บ้านมึงว่า ตายได้กันตายตายได้แต่บ้านเนี่ย ติดดีกับบ่เที่ยว
เดือนเก้านี่แม่จะเอาเจ้าของเฮียนนะลูกเด้อยินบอกแม่เว้านี่
บักพายกับบักอองน่ะคือกันกูสิบอก
โดยนะว่าลูก
ดู
นิสัยเขาน่ะคือกันกับอองกับบักพาย
อยู่ ลูกก็อยู่มันก็ย่านมันเป็นเด็กน้อยให้มันอยู่ในอันสิ่งแวดล้อมแบบนี้มันก็
เขามันเก่ง
ย่านมันก็กลัวเลย ลูกก็คอยเว้าคอยจ้ากระจิกกระแจกโกกกากใส่มันก็ย่านเลย
เว้ยด่าคู่มันเห็นบอกมันนั่นน่ะหยอกมึงแต่ว่าลูกนี่แหละมันยาก บ่ให้มาเพิ่นว่าหักเว้าแล้วหัวได้เว้าแล้วบ่ให้มาหรอกอันนี้หมอนี่ก็ย่านได้หมอนี่น่ะอือบักอ้ายค่ะแม่เอ้ยบ่มาก็ย่านเลยย่านบักอองหายมันว่ามันโทรบอกอือ
อืม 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 เอาเจ้าบ่มาขยาเฮาสิมา
มันย่านได้บักอ้ายหยอกชื่อมันก็ย่านได้
เฮาสิมาแล้วอาบน้ำแต่งโตแล้วสิมา
มันคือบ่มา
เจ้าบ่มาขยาอ้องให้เฮาว่ะกูเว้ามึงบ่พังบ่มึงบ่พังของกูบ่กูเว้านี่ว่ะให้มันน่ะนะ
อ่ามันคู่มันคู่บักอ้ายหนนะมันเว้าให้มึงละมินน่ะดิใช่มาก
อืม อืม
โอ้ย ว่าในใดสิมันคู่มันก็ย่านเลยเด็กน้อย
อืม
บ่ติมันแล้วหาคู่นั่นน่ะนี่ไปเลยดิ เมื่อยนอนแล้วก็ไปสิได้หยัง เว้ยมีแต่กินมา มีหยัง
อันแล้วเฮาอ่ะ เฮามาเฮาเฮายังดีเฮาเฮานี่ มันบ่มีความสามารถมันเป็นพ่อเอาลูกเขาเฮียนบ่ได้แต่เฮามีความสามารถก็ตู้มันใหญ่มันคิดฮอดมันก็มาหาสิเจ้า
เออแม่ความมึงไว้ซะไว้ละล่ะ อือทึกแล้วมึงเว้าโน่นกับพ่อมึงคนน่ะ
เออ แล้วมันเฮาก็สิพามันไปไปมามาเฮาก็สิพามันมาเล่นน้ำแม่ ยามเขาเฮียนเขาเฮียนยามผักเสาร์อาทิตย์ก็เอามา
อืม ไปแล้วมันกะติมึงว่ามึงเป็นแม่มันมันบ่ได้แม่นสิเป็นผู้อื่นโอ้นเอ้ย แล้วมันกะติดแม่ลูกสิว่าในใดซะ กูน่ะบ่ได้คัดแต่ของมันยากก็ต้องอองกูอยากเอาบ่อองเข้าคุก ถ้าพังพี่น้องเขามานี่เขาสิมาบ่เขาสิเฮ็ดอะไร ล่มแล้วเว้าแล้ว จะอยากขาจะอยากขามัน
คิดฮอดแม่บ่ลูกหึ คิดฮอดบ่โดยหรือว่าคิดฮอดหรือว่า
คือกันกับพ่อมันหั่น คือกันกับพ่อมันหั่นโอ้น
ฮะ
ดู
ว่าในใดคือกันกับสองคนน่ะ
คิดฮอดแฮงบ่ลูกหึ
อันนั้นโอ้ยโชว์แล้วก็บ่แม่นสิด้อย
คิดฮอดแฮง ไปบ่จะมาอยู่นี่แม่ไปบ่หึ
ผมเห็น
นั่นก็
ใหญ่ก่อนพี่น้องเอ้ย ใหญ่ก่อน
มึงน่ะมึงเอาลูกมึงไปมื้อใดกูก็สิหนี
ใหญ่ก่อน ใหญ่ก่อนจะมาอยู่นำ
มึงน่ะเว้า หนีมึงแต่บ้า เป็นห่วงบักอ้ายทีนี้ไปใช้บ่ได้พ่ออันนี้บ่มีไผพอบักท้ายกับบักอ้องหัวไอ้ เศร้าแล้วเอาคนอยู่กูไปมันสิบ่อยู่พ่อแล้วลูกมันอยู่กับพ่อ กูก็ยังคนอยู่กูก็สิเป็นบ้า
ส่วนเมื่ออะไรพี่น้อง ส่วนเมื่อเฮือนเมื่อซานใหญ่ซะก่อนสิเมื่อเพิ่นว่า แต่ว่าเจ้าต้องเข้าโรงเรียนได้ เดือนเก้าก็เจ้าเข้าโรงเรียนเดือนเก้าจะเอามาเข้าเอาไปเข้าโรงเรียนนี่ เข้าโรงเรียนบักอ้าย
เข้าใส่
ฮะ
เข้าใส่
ก็เข้าในสวรรค์นี่แล้ว
เอามันเข้า เดือนเก้าคุณเดียวว่ะ พอดีแหละน้องเขาลงมาจากในไรแหละสองสามมื้อ เขาลมกันเลยน้องเขาลงมาที่
ขึ้นอันนั้นแล้วเขาว่าเพิ่น เสนอขึ้นไปฮอดศาลแล้วว่าที่เจ้าของบ่ไปเดี๋ยวนี้ค่ะบ่ไปหาเขา ศาลน่ะสิอันนั้นแบบว่าอย่างบ่ได้ไปเลี้ยงก็ให้มีสิทธิ์ในการเป็นแม่
อืม
ให้ได้ลูกของเขาของหาโรงเรียน ประมาณนี้แล้วไปเว้าก็บ่มีหยังมากมายหรอกแต่ที่เจ้าของบ่ไปเดี๋ยวนี้นะมันค่าที่เจ้าบ่ไปเดี๋ยวนี้นะ อืมกับหนึ่งมากอะเฮาบ่มีเงินให้เขาแน่อยู่อันในศาลน่ะเขาจึงบ่ให้เฮาน่ะ
ไปในได โอ้ย มึงเห็นนี่แหละครอบครัวกับมันอยู่มันยาก คือโตเห็นนี่แหละเบิ่งเอาแหละในเฮือนนี่ก็เฮาผู้เดียวนี่ก็จะตายแล้วโอ้ยอืม จังน้อยแล่นหันแล่นนี่สิบ่ไหวแล้วกูเนี่ยอยากล้มแล้วกูมือนี่ก็ได้
เฮาอุกใจหลายเฮาอุกใจนำลูกนำเต้าเฮานี่อุกใจครอบครัวเฮานี่
เมื่อย
ใจนำตัวเองนี่จักสิเฮ็ดแนวใดดี
มันอยู่มันยาก
อีกแล้ว อีกอีกแล้วว่ะโดยแล้วว่ะลูก อืออือยามใดก็ได้ เป็นคนที่แบบผิวคือกันกับแม่เลยพี่น้อง
ตัวเองก็มีสิทธิ์ชงเขาน้ำเฮียน
กระโตกระตุ้ยกันนะจ๊ะ
แข้งขาตูว่ะ
นี่ให้แม่มันกิน
แข่งขาก็ มาแม่แก้ให้มันลูก
ตัวเองก็ยังเอาตัวบ่หลอกป้าก็ยังบ่คุ้ม ยังว่า ให้พกนี่พก
คลิปนี้ก็ลาไปก่อนนะจ๊ะพี่น้องขอบพระคุณทุกกำลังใจทุกคำคอมเมนต์นะจ๊ะสบายดีลูกสบายดีปะลุงมาลูกวะ สบายดีปะลุงมาลูกวะ
สบายดีบ๊ายบาย
สบายดีปะลุงบ๊ายบาย
บ๊ายบาย
ป้านะลูกเด้อบ๊ายบาย
เฮ้ยเมื่อเขาเนี่ย
บ๊ายบายลูก
บ๊ายบาย
เมื่อเยี่ยมบ้านมันกลับมาเฮ็ดใหม่อยู่หาเฮ็ดให้โอนหาเวียกใหม่เฮ็ดแต่ก็มาเฮ็ดแล้วบอกว่า
อาบน้ำกับเขาค่ำ
มาปะ
เฮ็ดแล้วบอกว่าไปได้
เที่ยวจะยันแม่บ่มานะอยากกินขนมบ่
บ๊ายบาย
แม่
บ๊ายบายบ๊ายบายลูก
แม่อ้นมันก็เห็นมา
บ๊ายบาย
เอาไว้